สวัสดีครับ ผมป๋อมทวีศักดิ์นะครับเป็นเจ้าของสวนนายช่างสวนผักนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของดินนะครับ ดินที่ทางสวนของเรานะครับได้ใช้ในการผสมแล้วก็ปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดินที่เราใช้ก็คือจะเป็นดิน ตะกอนแม่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ดินตะกอนแม่น้ำก็คือดินตะกอนนะก็คือเกิดจากการทับถมนะครับของ ซากพืชซากสัตว์นะครับที่ไป ทับถมกันตรง แม่น้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้นะมันจะทำให้ดินนะร่วนซุยนะครับ แล้วก็ไม่อุ้มน้ำนะครับ ซึ่งลักษณะดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดินตะกอนแม่น้ำของเรานะครับ ก็จะเป็นดินร่วนประมาณนี้ครับ ดินร่วนอย่างนี้นะครับ ก็ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติก็คือมันจะดูดซึมน้ำได้ดี แต่ไม่ไม่น้ำจะไม่ขังนะครับ ก็ แล้วก็มีแร่ธาตุสารอาหารที่เยอะนะ เพราะว่ามันเป็น มีมีในส่วนของซากพืชซากสัตว์นะครับปนอยู่ด้วยนะครับทำให้ดินของเรานะที่เรา ทำนะก็จะมีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลหรือว่าสาระความรู้ดีๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับในส่วนของเพจนะครับนายช่างสวนผักและหรือจะกด ติดตามในส่วนของช่อง YouTube นะครับนายช่างสวนผักก็สามารถติดตามได้นะครับ ถ้ายังไงก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็พบกันใหม่อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย